สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Mcford Channel นะครับก็วันนี้นะก่อนจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ จะทยอยนำคลิปรถแต่งและรถไม่แต่งนะครับ แล้วก็จุดต่างๆนะครับที่ลูกค้าอยากดูนะครับมาให้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับรถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ ที่ลูกค้าสอบถามโปรคันเข้ามาเยอะมากๆกับรุ่น Everest นะครับสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า แรงบิดนะครับ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมกันนะครับว่าหล่อแล้วน่าใช้ขนาดไหนนะครับ คันนี้นะต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เพิ่มสีนะครับ สีเทาดำไม่ต้องเพิ่มนะครับ ส่วนสีที่เพิ่มนะจะก็จะเพิ่มสีขาวนะครับที่เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับอ่ะก็จะเป็นสีพิเศษของเขานะ ในรุ่นนี้นะส่วนใหญ่นะครับ ก็ ตัวขายดีนะครับในรุ่นสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ สีน้ำเงินนะครับ ลูกค้าถามกันเยอะนะ แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ ส่วนในรุ่นนี้นะครับสามารถเพิ่มแพ็กเกจได้นะครับอ่ะก็จะได้พวกกล้องสามร้อยหกสิบองศาเข้ามานะครับ ตัวนี้นะไม่ได้ทำการเพิ่มแพ็กเกจนะครับ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับว่าน่าใช้ขนาดไหนนะครับ เริ่มมาที่ด้านหน้าเลยนะครับกระจังหน้าฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้านะครับ จากกระจังเดิมนะครับที่เป็นโลโก้นะครับตัวสีดำนะครับขอบทองนะครับ ตัวนี้ได้เปลี่ยนเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็จะได้ เอฟ โอ อาร์ ดี ตัวโตๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนนะครับ สาม ดวงแบบนี้นะ อันนี้เลือกสีได้นะ ลูกค้าบางคนเลือกสีส้ม บางคนเลือกสีขาวแล้วแต่ชอบนะครับ ในรุ่นสปอร์ตของเรานะครับ ตรงด้านบนฝากระโปรงนะครับ จะมีตัวอะคริลิกคำว่า Everest มาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะอ่ะตัวสปอร์ตได้มาแล้วนะ ไฟหน้านะครับไฟ multi-reflector แบบ แอล อี ดี หรือว่า C-Clamp นะครับ ตัวนี้จะมีเส้น Daytime นะครับ ไฟวิ่งส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกันนะครับอ่าตัวนี้ก็ได้มาอยากหล่อให้ครอบไฟหน้าเข้ามานะครับ ด้านล่างเห็นไหมครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ เราอัปเกรดนะครับ อัปเกรดเพิ่มนะ ตัวนี้นะครับกันชนหน้าเป็นของ Victor นะครับ ลูกค้าดูนะครับ ไฟนะครับตัดหมอกตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะ ไฟแปรผันตามพวงมาลัยนะครับอ่ะตัวนี้ ต้องบอกเลยว่ามีมาแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเราใส่ครอบเข้าไปนะ เป็นชิ้นเดียวทั้งชิ้นเลยนะ เว้นนะครับเซ็นเซอร์หน้า สี่ หลัง สี่ ไว้ให้นะครับอ่ะตัวนี้นะ เห็นไหม ตรงกลางนะครับ ช่องอินเตอร์คูลเลอร์ก็จะยังอยู่นะครับ ส่วนโลโก้ Victor นะครับอ่ะตัวนี้ก็จะเด่นชัดมาให้เลยนะครับ เป็นสีโครเมียมนะครับ เขียนคำว่า Victor นะครับอ่า เห็นไหมแล้วก็ชุดหน้าจะเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับ จะเว้นนะครับอ่าเขาเรียกว่าห่วงนะครับ ลากจูงนะครับ ไว้ให้อีกสองห่วงนะครับ ตัวนี้นะ โอเค เรียกว่า match และหล่อมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะลากมานะครับ แทบจะเกือบถึงครึ่งของซุ้มล้อเลยนะ เห็นไหมชุดเดียวครอบมาเลยนะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับ ก็จะมีการ wrap นะ แล้วแต่ชอบนะ wrap สีนะครับ ซุ้มล้อ ซุ้มล้อนะครับ ก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้นะ ช่วงล่างกันบ้างปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นนะครับ มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงตัวนี้เป็นดริสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลย พร้อมคลิประบายระบายความร้อนนะครับ แล้วก็โช้คอัพเป็นโช้ค สองจุดศูนย์ monotube แล้วนั่นเองนะครับ แม็กและยางนะครับ แม็กนะครับ ลูกค้าจะได้แม็กสีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะ แม็กขอบ ยี่สิบ นะ ตัวนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะ จับคู่มากับยางกูเซียนะครับ สองห้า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  อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้นะอ่า กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ในรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะเน้นโทนสีดำนะ ก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ เห็นไหมเน้นโทนสีดำเลยนะครับ ฟิล์มติดให้นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี สีส้มด้วยนะครับอ่ะ ราวหลังคาก่อนแล้วกันราวหลังคาก็จะเป็นสีดำโทนสีดำเลยนะครับ คันนี้จะแตกต่างจากรุ่นไทเทเนียม ไทเทเนียมจะเป็นสีโครเมียม คันนี้จะเป็นสีดำนะครับ กุญแจนะครับ เป็นกุญแจรีโมทแบบ smart keyless นะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็ปลดล็อกรถได้นะ ตัวนี้เราใส่ครอบนะครับกันรอยไว้ให้แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ว่าจะเป็นรอยนะครับ บันไดข้างเดิมๆจากโรงงานเลย พร้อมกับ โลโก้สปอร์ตนะครับ ข้างประตูอ่า มาดูคันนี้แม็กจะให้ดูรอบคันนะ เพราะว่าคันนี้ เรียกว่าไม่ได้แต่งอะไรกันเข้าไปเยอะนะครับ แต่ว่ามันน่าใช้มากๆก็เลยมาให้ชมกันนะครับ ด้านบนสปอยเลอร์นะก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่นะครับ พร้อมกับกระจกนะครับ ด้านหลังที่มีอ่าเขาเรียกว่าไล่ฝ้านะครับ พร้อมกับ ที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้นั่นเองนะครับอ่าด้านหน้าก็ออโต้นะ ด้านหลังก็ออโต้นะครับ โลโก้ฟอร์ดจะยังอยู่นะครับอ่ะ ไฟนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้นะ จะคล้ายๆกับมาแตงหล่อๆไฟอ่าอย่างเงี้ยเว้นตรงกลางนะครับว่าเอเวอเรสต์ลูกค้าบางท่านนะครับ ไปติดไฟด้านในแล้วนะ กับตรงคำว่าเอเวอเรสต์นะ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้นะครับฝาท้ายเป็น kick sensor ได้นะครับ แล้วก็เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถปลดล็อกรถได้นะครับอ่า นุ่มมากๆนะครับ แล้วตั้งระดับความสูงได้ด้วยนะ แจ้งลูกค้าก่อนบางคนบอกมันสูงไปไม่ได้ จะตั้งได้ครับเพียงกดค้างนะ ก็สามารถตั้งได้ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของ Ford เราเป็นเลิศอยู่แล้วนะครับ พอปุ๊บ เขาจะหยุดและเด้งคืนเลยนะครับ ใครที่มีลูกเล็กๆนะครับ ไม่ต้องกลัวจะเป็นอันตรายเลยนะครับอ่ะ ด้านล่างนะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับ จะมีเซ็นเซอร์หลังอีก สี่ จุดนะครับ พร้อมกับ นี่ครอบกันชนท้ายนะครับ แบบวิกเตอร์นะครับโลโก้วิกเตอร์หล่อๆเลย เป็นท่อโครเมียมทั้งสองด้านเลยนะครับอ่ะตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะลูกค้านะครับที่กำลังมีแผนจะใช้รถนะครับ บอกเลยว่า โปรโมชั่นนะครับส่วนลดพร้อมชุดแต่งนะครับ เดี๋ยวแม็กจัดให้ใครอยากได้ Everest Sport นะครับ และโปรโมชั่นดีๆนะ ไม่ต้องรอไปงานนะครับ ตัวนี้ก็ มาให้ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ สามารถจองออนไลน์ได้ด้วยนะครับเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ ใครมีแผนจะใช้รถนะครับ ลองไม่ต้องลองแล้วกันทิ้งเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ Line ไอ ดี ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวแม็กติดต่อกลับไปนะครับ หรือว่าโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ยังไงวันนี้ก่อนจากกันก็ฝาก Everest Sport นะครับราราคา หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน บาทคันนี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะพาไปชมคันไหนรุ่นไหนติดตามครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ